สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมากรีดยางมือสุดท้ายของรอบนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไปเบิ่งสายลุยหุ่นฝนมีดก่อน มาเลย มื้อนี้ สิมากรีดยางมือสุดท้ายแล้วเด้อ เพราะว่า วันที่สามสิบเอ็ดนี่สิขายแล้ว ก่อนอื่นเพิ่นต้องฝนสักก่อน กรีดยางกับบัวปันไดดอกเฮียนใหม่อยู่เด้ พ่อแม่พี่น้องบอก เลยเห็ดน้ำก็คือพอได้อยู่ คือพอผ่านอยู่ อันนี้กับฝน เออวิธีการผลฝนมีด พี่น้องเพิ่นผู้เคยเห็นเคยมีฝนคักแล้ว คอมเมนต์บอกให้เด้อ ว่าฝนนี่ถือวิธีอยู่บ่ ถือวิธีอยู่บ่ฝนนี่ มื้อนี้มาเอาตอนเช้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็สิขึ้นนี่ละเด้อ มื้อนี้สิมากรีดยางตอนเช้า มีดสุดท้าย ถือมานำ พาพี่น้องไปเบิ่งอัน <coughs> ยางยอดดำตอนนั้นว่ามันบ่ออก ไปดูยอดดำกันเลย นี่เด้อพี่น้องบรรยากาศคือ อันนี้เป็นยางต้นยอดดำ หกร้อยยอดดำ แต่ว่ามันก็เป็นบางต้นได้พี่น้องเอ้ย บางต้นก็ เพิ่นก็สิเริ่มออก นี่ นี่ก็แม่น ยอดดำ เด้อมีดสุดท้าย ใส่อีกมีดนี่ก็สุดท้าย กรีดได้ประมาณสอง ขายได้ประมาณสองงวด งวดที่สามแล้วเพิ่นเริ่มออก ที่แรกว่าเพิ่นบ่ออกโอ้ยซื้อยางถือหลอกพิษละ แต่ว่าบัดนี้เนาะคือพอได้อยู่ เออ เป็นอันว่าผ่านอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย พอได้ธรรมดาอยู่ดอก บ่แม่นว่าบ่ออกกระดอก อันนี้จะเป็นสองหาหนึ่ง สอง สองห้าหนึ่ง มีสองหาหนึ่งต้นเพิ่นจะประมาณ ใหญ่ละ ยางประมาณยางแปดปีบ่เพิ่น เดี๋ยวสิพา คนสายลุยไปเบิ่ง ไปกรีด เบิ่งเพิ่นกรีด บ่แม่นไปเบิ่งเนาะ เด้อยอดดำเด้อยอดดำทั้งเบิดเด้อ ประมาณนี้ คำนี้ซื้อว่าใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าบ่ออกก็ดอก นี่เด้ต้นเพิ่นบ่ออก ต้นเพิ่นก็ใหญ่คือเดียวสมบูรณ์มาก แต่บ่ออก แถวนี้คือบ่ออก คือบ่ออกว่าแถวจ้ะ มือเดียวเบิดเลยแถวนี้บ่ออก ยอดดำ คอมเมนต์เบิ่งในเด้อว่ามันเป็นแตกคือนี่มันเป็นโรคบ่คือเป็นหยังพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์มาให้คนกลางป่าสายลุยเบิ่งเด้อ เริ่มกรีดเลยเด้อ เริ่มกรีดนี่เพิ่นก็จะประมาณนี้ยดเร็วเถอะได้ ยดเร็วเถอะได้ยอดดำนี่ แต่ว่า ยดบ่หึงได้เฝ้ายดเฝ้ายา นี่ นี่คือยอดดำ เห็นคอมเมนต์บอกว่าอย่า อย่าไปนักทางด้าม บ่นักทางด้ามบ่นักทางหน้า เพราะว่ามันสิออก เบาๆเพราะว่ามัน ก็แบบนั้นนะ สิทอยางตัวนี้บ่ออกนี่
มันบ่ออกที่จังได๋มันบ่ออกดอนนี่
ว่าต้องออกแม่เพราะว่าเขากรีดเขาก็ต้องออกอย่างนั้น
อืมบ่ออกได้นะ มันตายแล้วดอน
ตายบ่พี่น้องว่าได้ใด สายลุยเพิ่นกรีดคือออกแต่ หมองอัน ใกล้สิฮอดมาเบิ่งสองหาหนึ่งเด้อบัดนี้เด้อ นี่คือสองห้าหนึ่ง อืมมันต้องออกแม่นมันต้องออกสุดท้ายสุดหัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่สองหาหนึ่งสองหาหนึ่งสิใจเย็นได้ บ่แม่นว่าฟ้าวหยาดตบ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 เพิ่นสิคอยแต่ยดนาน
ใบโพธิ์
ไม่พูดไป
ว้ายใบโพธิ์นี่
ซ่าที่สุด เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้บ่จักพันธุ์เพราะว่า ต้นเพิ่นซื้อมาแล้วตายแล้วเอา ยางเบี้ยมามาปลูกนะ ยางเบี้ยมาปลูกได้พี่น้องเอ้ย มาฮอดเด้อลกเบี้ยมันมาแล้วปลูกเลยนั่นนะ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยได้ใจเฮาอัน เฮาติดตาบ่เนาะ นี่เป็นอะไรสองยอดไอ้ ยอดดำบ่ แต่ยอดดำต้นนี้คือเกี่ยง
พันนี้พันหนึ่ง
น่ะถ้าเป็นยอดดำนี่เพิ่นสิเอาไหลได้นี่
พันนี้พันหนึ่ง
บอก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 เลย
มันหลายพันนะ
ยอดดำแบบว่ามันหลายอย่างเนาะ
พันนั้นโคกสิเกี้ยง พันนี้เปลือกหนา
อันใด นี่บอก
พันนี้นั่น เปลือกหนา และ
อันนี้เสียงเสียงกรีดแต่บ่คือหยังได้พี่น้องนาขนาด
เปลือกหนา
หรือว่าจะเป็นคนละพันธุ์บ่
พันนี้
คอมเมนต์บอกนี่เด้อว่าเป็นพันธุ์แบบใด
พันหนาเปลือกหนานี่มันจะเป็นเกล็ด
เราสิควรสิเอา พันธุ์นี่บ่ เวลาสิทาบกิ่งใหม่นะ ยศไหลบัดแห้งใช่ไหมพี่น้องเนาะ แต่ไหลแห้งหักยุดเร็วนะ เมนเบิดเลยบ่แถวนี่ คือดังแควกแควกแควก ตัวนี้ไม่ออก ไม่ออกก็เป็นไม่เป็นไรบางต้นเนาะพี่น้องเนาะ
กัน
นี่สาเหตุของยอดดำเปลือกมันสิแครกแครก เปลือกบนิ่ม มันเป็นน้ำต้นหรือเป็นน้ำหยังหรือว่าเป็นน้ำต้นตาย เฮ้ย เร็วแต่แต่เร็วแต่ยาเร็ว เป้าออกเป้ายา บ่อ้อยอิงคือสอง หาหนึ่ง นี่ก็บ่ออก
หน้าตายเลย
หน้าตาย หน้าตายแล้ว ต้นน้อยๆคือหน้าตายแหละ มันเป็นน้ำเฮาเอาอัน มีดรวมกันบ่ มันติดไปจากมีดบ่ นี่สองหาหนึ่งบ่เฮ้ย สองหาหนึ่งเพิ่นสิยศใหญ่เด้ ยศเพิ่นสิใหญ่กว่าเดียว นี่ก็แม่นบ่ ตัวนี้บ่คือหึงแต่ใหญ่ต้นเพิ่น ก็ถือว่าผ่านอยู่ดอก เที่ยวก่อนนั่น งวดก่อนน่ะบ่ได้เลย จะได้ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยงวดก่อนน่ะขายน่ะ ได้ประมาณนี้แหละ บ่เต็มแต่งวดนี้ตื่นขึ้นมาแหน่จักหน่อย นี่ก็สองหาหนึ่งบ่ ตัวนี้สิบ่เต็มบ่ นี่นี่คือสองหาหนึ่งเด้อ กีบนี่ผ่านแล้วบอกคือยอกแห้งโพดบ่ ยอกแห้งโพดแล้วมันตันบ่
ซ่ากันยอกแห้งเนาะ
ตันทอบ่พี่น้อง
เอาแบบใดล่ะ ดึงลูดไปลูกก็ได้ดึง
เรื่องเพิ่นกิน
ลูดไปลูด
สุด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  เพิ่นบอกอยู่บ่ลืมซะว่าให้นักด้าม ดึง
กินช้าๆมันก็นั่น มันสิเอาขีดปัดตกขีดปัดตก
ถนัดแบบใดแล้วก็ให้เอาแบบนั้นเพิ่นว่า บ่ต้องฝืนมันจะไม่ได้
ได้
ยอดดำบ่นี่ ตัวพี่ยอดดำเนาะ นี่คือยอดดำนะแต่ยอดดำนี่คือผ่านอยู่ หักเปลือกแข็งแต่ได้ยอดดำ
ซ่าก็ได้ตัว
นี่คือยอดดำพี่น้องเอ้ยมัน มันจะเป็นแตก มันแตกจังซี่บ่ต้นเพิ่นคือว่าเป็นโรคบ่ แตกจังซี่คือเป็นโรคพี่น้องบอกในเด้อคอมเมนต์ในเด้อ นานแล้วได้ที่บ่ได้เอานั่น เป็นโรคนี่เพิ่นก็สิบ่ ผ่านแล้วบอกกีดนี่ ถือว่าใส่ได้บอกพี่น้อง คอมเมนต์บอกมันเด้อ มือล้างนั่นมากรีดตีสี่ฝนตกหำมืดไป บ่ทัน มื้อนี้มาใหม่ เพราะว่าสิได้เก็บเลยเด้ ต้องสู้ ถ้าเฮาบ่สู้ก็ อยู่บ่ได้เนาะ เฮาต้องได้ใช้อยู่แล้วเงินทองกิจวัตรประจำวันยุคนี้แห่งยุคหาเงิน ฝืด ลูกเต้ากับพาเดียวมาเบิด ไปเฮ็ดงานบ่ได้เด้เพราะว่า โรคมันระบาด โรคระบาดลูกกลับคืนมาอยู่กับพ่อกับแม่แล้วบาด อันนี้ก็ยอดดำแหละเนาะ นี่ก็ยอดดำเลยพี่น้องเด้อ ส่วนมากนี่อยู่สวนนี่ยอดดำสิ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นละยอดดำ อันนี้ก็ยอดดำเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ก็คือยอดดำ ปากแต่ว่าบ่บ่กว้างเลยปากเพิ่น
มันบังตาดิบ่เห็นหุ่ง
เฮาเพิ่นเฮาเบิ่ง หม่องอันเพิ่น นั่นลงคลิปมาให้เบิ่งอ่ะหลัง ผู้ลังคนน่ะเพิ่นสิเอาอ้อมครึ่งเลยนะ แต่ว่าเอาอ้อมบ่เฮาบ่สิยื้อบ่ถึงเนาะเวลาเฮาเกี่ยวนะ นี่แหละประมาณนี้แหละ ก็สิพอดีกับเฮาซองเบิ่งแล้วก็โค้งนั่นนะ ไกลโพด อันเพิ่น ลงคลิปให้เบิ่งหลังหม่องนะ นี่อันนี้สิพอดีนี่โค้งแล้วก็
สามส่วนของเราคน
เฮาแบ่งซ้ำ
เขาสองส่วน
เพิ่นน่ะแบ่งครึ่งเลยนะสอง นี่ต้นเล็ก ต้นเล็กก็บ่ยอมแพ้เด้อพี่น้องหลายเติบแล้วเด้อ ต้นเล็กเพิ่นก็บ่ยอมแพ้เด้อนี่
ต้นนี้ต้นนี้ ตาย
หน้าตายบ่ตุน หน้าตายแล้วสิเอาหยังตายบัดนี้
บ่ออกเลย
มันก็สิตายไปเรื่อยๆย้อน มีดนั่นแหละ เฮาบ่ได้เสร็จมีดนะ
น้อยหนึ่ง
สังสายบัดคือสิตายแล้วบ่ทันได้ฮอด อายุบ่ทันได้ฮอดซ้ำหมู่อยู่ นี่เท่าไหร่บ่ สองห้าหนึ่งหรือหกร้อย สองห้าหนึ่งมันก็ต้อง ถือว่าใช้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งตะหึงแล้วเด้บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง เด้อ บรรยากาศจะประมาณ มื้อนี้ฝนสิตกบ่บ่ตกมืดมัว สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิจบ แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย